ช่วงนี้ผมจะมาวิเคราะห์เกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ ADV หนึ่งหกศูนย์ ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมาย ตลอดช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่ Honda ได้เปิดตัว PCX หนึ่งหกศูนย์ กับสื่อมวลชน วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีก สอง วันถัดมา Honda ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการผ่าน Facebook Live วันที่ เจ็ด มกราคม และวางขายในวันเดียวกันนี้เอง โดย PCX หนึ่งหกศูนย์ รุ่น Standard มี สาม สี แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แพงกว่า PCX หนึ่งห้าศูนย์ รุ่นเดิมเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ส่วน PCX หนึ่งหกศูนย์ เบรก เอ บี เอส มี สอง สีให้เลือกวางราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท นอกจากนี้แล้วยังมี PCX E เอช อี วี แบบไฮบริดวางราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพันห้าร้อย บาท ซึ่งก็ได้สร้างปรากฏการณ์ยอดขายถล่มทลาย เหนือกว่า PCX หนึ่งหกศูนย์ ที่มียอดขายตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันสองร้อย คัน ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า PCX หนึ่งหกศูนย์ นั้นมันคือมอเตอร์ไซค์ เอ ที รุ่นยอดนิยมอันดับหนึ่ง ในคลาสไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี มันโดดเด่นด้วยดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน ให้ความหรูหราระดับพรีเมียม เครื่องยนต์ใหม่ Enhanced Smart Power Plus หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี แบบ สี่ วาล์ว มาพร้อมกับระบบ เอช เอส ที ซี หรือ Honda Selectable Torque Control ควบคุมแรงบิดที่ล้อหลัง ช่วยป้องกันไม่ให้ล้อหลังหมุนฟรี หรือเกิดการสไลด์ได้ ติดตั้งดิสเบรกหลัง พร้อม เอ บี เอส หน้าหลัง ช็อคอัพหลังใหม่ เพิ่มช่วงยุบให้มากขึ้น ขนาดยางเพิ่มใหญ่ขึ้นจากเดิม หนึ่งสองศูนย์ทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ นิ้ว ยางใหม่ หนึ่งสามศูนย์ทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสาม นิ้ว ชุดเรือนไมล์แบบ Full Digital กุญแจรีโมทแบบ Smart Key มีสัญญาณไฟฉุกเฉินแบบ Hazard มียางรอง handlebar ใหม่ เพิ่มความนุ่มนวลและลดแรงสั่นสะเทือนของแฮนด์ให้น้อยลง มีช่องเสียบชาร์จแบตเตอรี่มือถือแบบ ยู เอส บี ซี และกล่อง U-Box ใต้เบาะนั่ง ขนาดใหญ่ขึ้นเป็น สามสิบ ลิตร เก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ ซึ่งก็ได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่ง ความจริงแล้ว Honda เปิดตัว PCX หนึ่งหกศูนย์ ที่ญี่ปุ่นเป็นประเทศแรก วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมืองไทยเปิดตามหลัง หนึ่ง เดือนก็คือวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ว่าเมืองไทยของเรานั้นวางขายเป็นประเทศแรกของโลกครับ ญี่ปุ่นวางขายตามหลังไทย สาม สัปดาห์ ส่วนอินโดนีเซียนั้นก็เปิดตัวตามหลังไทยอยู่หลายเดือนครับ เพราะว่า PCX ตั้งแต่ หนึ่งสองห้า มาถึง หนึ่งห้าศูนย์ และก็ หนึ่งหกศูนย์ ในวันนั้น เมืองไทยของเราเป็นประเทศแรกที่เริ่มการพัฒนาขึ้นมาสู่ตลาดในอาเซียน และส่งออกไปยังทั่วโลก และหลังจากที่ Honda ได้เปิดตัว PCX หนึ่งหกศูนย์ ไปเรียบร้อยแล้ว ก็ปรากฏว่า คุณผู้ชมจำนวนมากที่เป็นแฟนคลับของ เอ ดี วี สอบถามกันมาอย่างต่อเนื่องจนถึงขณะนี้เกือบจะหนึ่งปีแล้ว ทุกคนต้องการทราบครับว่า เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ จะเปิดตัวเมื่อไหร่ ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่าไม่ช้าไม่นาน Honda ต้องมีการเปลี่ยนแปลงจาก เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ เป็น เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ เพราะมันใช้พื้นฐานเครื่องยนต์ชุดเดียวกัน และโดยการวางตำแหน่งของสินค้า เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ นั้น มันวางเหนือกว่า PCX หนึ่งห้าศูนย์ โดยมีราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ขณะที่จาก PCX หนึ่งห้าศูนย์ เปลี่ยนเป็น PCX หนึ่งหกศูนย์ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รุ่นเบรก เอ บี เอส เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ก็จะเห็นว่า เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ นั้นมีราคาที่แพงกว่า PCX หนึ่งหกศูนย์ ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทด้วยกัน แต่ปรากฏว่าเครื่องยนต์ของมันนั้นกลับเป็นรอง เพราะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเก่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี หลายคนก็เลยตัดสินใจไม่ได้ครับว่า สรุปแล้วจะซื้อ เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ เลย หรือจะรอ เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ กันแน่ กลุ่มลูกค้าของ เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ หรือว่า เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ นั้น เป็นกลุ่มที่มีการศึกษาข้อมูลความรู้ หลายคนทราบดีว่า เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ นั้นมาแน่ เพียงแต่ว่าจะมาเมื่อไหร่ ที่ผ่านมานั้นนะครับ ถ้าพูดถึงตามหลักการแล้ว เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ จะมากันในปีหน้า ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องอย่าลืมครับว่า เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ นั้นเพิ่งเปิดตัวไปวันที่ สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครบรอบหนึ่งปีก็เปลี่ยนสีใหม่ วางขายวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับถึงวันนี้เพียง สอง ปีเท่านั้นครับ อย่างเร็วสุดตามไทม์ไลน์ปกตินั้น ถ้าจะมีการเปลี่ยนโฉมปรับเครื่องยนต์ต้องรอให้ครบถึง สาม ปี แต่ว่า Honda ยุคใหม่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าผมเป็นผู้บริหาร Honda ในวันนี้ ผมจะเปิดตัว เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ กันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้อย่างแน่นอน แม้ว่ามันจะขายได้เพียงแค่ สอง ปี แต่ต้องอย่าลืมครับว่า ขณะนี้แฟนคลับของรุ่น เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ ก็กำลังเฝ้ารอการเปิดตัว ส่งผลให้ เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ รุ่นปัจจุบัน มียอดขายไม่เติบโตอย่างที่ควรจะเป็น ดังนั้นถ้าต้องรอกันถึงปีหน้า ครบรอบ สาม ปี ดูจะช้าเกินไปครับ อีกทั้งในตลาดโลก ขณะนี้รถมอเตอร์ไซค์ของจีน มีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์แนวทางของ เอส ยู วี Bike เช่นเดียวกับ เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ อย่างมากมายหลายยี่ห้อ ถ้า Honda จะเร่งการเปิดตัวให้เร็วขึ้น น่าจะเป็นการดีกว่า เช่นเดียวกับการที่ Honda ได้เปิดตัว Forza สามห้าศูนย์ ในเวลาที่เร็วกว่าที่คาดหมายไว้ ซึ่งทุกคนจำกันได้นะครับ การเปิดตัว Forza สามห้าศูนย์ ในคราวนั้น เป็นการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเหนือความคาดหมาย เร็วกว่าไทม์ไลน์ปกติที่ควรจะเป็น ดังนั้น เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ ก็สามารถทำได้ถ้าจะทำ เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
ออกไปผจญเมือง สไตล์ เอส ยู วี Bike New ADV หนึ่งห้าศูนย์ ให้ทางเดิมไม่เหมือนเดิม